หน้าสด จะจะนอนแล้วค่ะ เตรียมตัวนอนละ ก็คิดได้ว่ามีลำไยมีเงาะมาจากเมืองไทย ก็เลย ฟ้าสวยมากเลยค่ะวันนี้ กำลังเดินทางไปซื้อกับข้าวกันค่ะ สองตายายออกตลาดอีกแล้ว จะได้หยังน้อกินมื้อนี้คิดยังบ่ออก เป็นโรคเบื่ออาหาร โควิดยังระบาด ซื้อกับข้าวก็ต้องต่อแถว line up อยู่ข้างนอกก่อนนะคะ สวยมาก ผลิตภัณฑ์กุ้งไทยค่ะ มีมากมายเลยค่ะ เต็ม เต็มตู้แช่เลยค่ะ กุ้งไทยเรานะคะ วันนี้จะเอาไปสองแพ็คค่ะ เตรียมไว้ทำกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา มาจ่ายเงินแล้วค่ะ อยู่ที่แคชเชียร์นะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ซื้อกับข้าวที่ร้านลักกี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปซื้อเนื้อต่อที่ร้านคอสโก้ค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ เราจะไปที่ร้านคอสโก้แล้วค่ะ ตามมาเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้มันใหญ่โพดไอ้นี่เกิน ซื้อของคนเสร็จก็ไม่ลืมของน้องหมาฮันเตอร์นะคะ ต้องมีไปให้เขาด้วยค่ะ วันนี้ก็จะเอาไก่แล้วก็เดนทิสคือแปรงสีฟันนะคะ ให้เขาเอาไปสองอย่างค่ะ แปรงสีฟันแล้วก็เอาเนื้อไก่ให้เขาหนึ่งถุงค่ะ และเราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ซื้อของได้ตามที่ต้องการแล้ว จะกลับบ้านแล้วค่ะ ดูคนเขาต่อแถว line up จะเข้าไปข้างในสิคะ แถวยาวเชียวเลยค่ะ ช่วงโควิดระบาดก็เป็นอย่างนี้ค่ะ สามีบอกว่ามาผิดทาง จอดรถไว้ด้านข้างค่ะ ไม่ได้จอดด้านหน้า ต้องกลับไปด้านข้าง หันมามองกล้องหน่อย นี่คือมือปืน
ระวังรถ
เห็นอยู่นิดเดียว รีวิวให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะคะว่า ลำไยนี้มาจากเมืองไทยแล้วเงาะนี้ก็มาจากเมืองไทย แต่ว่าลูกเล็กๆได้กลับไปกินที่เมืองไทย โควิดหายเมื่อไหร่ ไปกินแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หน้าสด จะจะนอนแล้วค่ะ เตรียมตัวนอนละ ก็คิดได้ว่ามีลำไยมีเงาะมาจากเมืองไทย ก็เลยเอามารีวิวให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดู ได้เห็นได้รู้ว่า สินค้ามาจากเมืองไทยนะคะ ก็เอาไปเปรียบเทียบเอาไปคูณดูนะคะ วิชาเลขวันนี้ เอา เอายี่สิบสี่คูณ สิบสี่ดอล กับสามสิบสี่เซนต์จะเป็นราคาเงินบาทเท่าไหร่ นะคะ ตัวนี้ก็ หกดอลเก้าสิบแปดเซนต์ เหลืออยู่สองเซนต์ก็เจ็ดดอล เอายี่สิบสี่คูณก็เป็นราคาเงินบาทค่ะ กินพอหอมปากหอมคอนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แพงแพงขนาดไหน เราก็ต้องกิน สนองความอยากนะคะ อยากกลับเมืองไทยแต่กลับไม่ได้ ยังติดโควิดอยู่ กลับไปก็ต้องไปกักตัวใช่ไหมคะ กลับมาก็ต้องมากักตัวอีก มันเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทนเอาอีกหน่อย ถ้าโควิดดี ไม่มีโควิดแล้ว จะกลับไปเยี่ยมญาติญาติ พี่น้องทางเมืองไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ